สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่10ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคุณตาทองสุขล้าน%ค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางมื้อนี้ของคุณตาโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายนะคะ มื้อนี้มีเพิ่มเติมอยู่ด้วยค่ะพี่น้องเด้อมีเพิ่มเติมนะคะพี่น้องคะก็คือ ทุกงวดที่แอดโทรไปหาคุณตาเนาะมีโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายนะมื้อนี้คุณตาก็มีเพิ่มเติมเข้ามาให้3คู่3หางนะคะพี่น้องคะแนวทางของคุณตาที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
เขาสิโอนเงินมาให้แล้วโค้งสุดท้าย
คุณมาอย่างน้อย
จ้าคุณตาคุณตาสวัสดีนะคะ
พระราชาพูดคำเดียว
<laughs> คุณ
ได้ยินบ่
ได้ยินคุณตาวังนึงหันอัน FC จากทางศรีสะเกษเพิ่นว่าโอ้ยเหลือตนคุณตาว่าซั่น
ที่
สิได้โอนอันเพิ่นว่าสิ โอนค่านมมาให้ว่าซั่นแต่ว่าเป็นตอนแรกซั่นนี่
โอ้ดีเนาะ คนถือกหลายเด้งวดนี้ถือกบนล่างพร้อมเด้อ
โอ้วันนี้เอาถึกบัลลังก์เลยติคุณตา
ออกทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวเพิ่มไปเด้อ
จ้า
35 32 36เท่านั้นล่ะ
35 32 36ติคุณตา
เนี่ยหนีบ่รอดไปใช้บ่รอดบาดนี้
ค่ะ
เชื่อบ่ต้องกลับเด้อ
จ้าคุณตา
มีเท่านี้ล่ะบ่ท่านได้บอกลืมตัวล่ะ
จ้าคุณตา
เท่านั้นล่ะเด้อ
ได้ค่ะคุณตาขอบคุณคุณตาด้วยค่ะเอาคุณตาสบายดีบ่ให้ FC ได้ยินได้ดีใจนะคุณตาสบายดีบ่คะ
โอ้ยที่มาเสียหยาอีเสีย
โอ้เสียหยาบุติคุณตา FC เพิ่นว่าโอ้ยอันเล่าส่งสิหาคุณตาฮือใดบ่เพิ่นก็
ทั้งบนทั้งเลขกันทั้งเลขละหน่วยละสิบทั้งเลขละร้อยบอกนั่นล่ะซื้อตามมันเด้อ
ได้ค่ะคุณตา
เอาโอนมาแล้วเด้อ
ได้ค่ะคุณตาตาแรกเด้อค่ะ
จ้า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 
จ้าคุณตาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวรออยู่ล่างเด้อ35 32 36เท่านั้นล่ะ
ได้ค่ะคุณตาขอบคุณค่ะ
เพิ่ม
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%นะคะพี่น้องคะมื้อนี้โค้งสุดท้ายนะคะสรุปโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้คุณตาเราเพิ่มเติม มีการเพิ่มเติมเข้ามา3คู่นะคะพี่น้องคะคือ3 3 2 3 5 3 6นะคะพี่น้องคะ3เนี่ยสิอยู่ในเลขบ่มานำกันเนาะก็เลยขามฟังไปหา5กับ2แล้วก็6นะคะพี่น้องคะคุณตาเราก็เลยเพิ่มให้คุณตาเราว่าเราลืมจับคู่ให้ว่าสั่นพ่อพี่น้องเพิ่มเติมนะคะวันนี้นะคะตัวเก่าที่ลงไปก็คือเก่าเนาะตัวเน้นก็คือเก่านะคะเพิ่มเติมกันเอาไว้ก็คือ35 36 32พ่อพี่น้องคะเอาจากไหนก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ตัวเน้นก็คือตัวเก่าน่ะเด้อพี่น้องเด้อคุณตาเราก็ว่า เราก็เน้นตัวที่วงกลมนั่นแหละพ่อพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง แรงนี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะวันที่16สิงหาคมนะคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก คุณตาทองสุขล้าน%ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้รัดคิวติดตามให้ก่อนนะคะมื้ออื่นก็เป็นมื้อตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่วนรัฐบาลไทยก็อีก 5-6 มื้อไปพี่น้องคะอีก 5-6 มื้อเท่านั้นนะคะโอ้เร็วนะคะ15 มื้อนี่เร็วเร็วนะคะพี่น้องคะ เอาขอบบุญขอบคุณ FC ด้วยค่ะเด้อ FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าบุญ ข้าวสากมื้อวันที่3ที่4เดือนหน้าว่าซั่นพ่อพี่น้องคะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆนะคะพี่น้องคะที่ส่งข่าวเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะแต่ว่าถ้าบังเอิญ มีอาจารย์ มีเซียนนะคะเขามาเห็นคลิปนี้พอดีเนาะ ถ้าเธออยากมาวางแนวทางแบ่งปันให้พ่อพี่น้อง FC ทางช่องกะโทรเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อมี2ช่องทางในการติดต่อนะคะกะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line นะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะแอดกะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะพี่น้องคะ ฝนกะของกะสีเศร้าไปบนนึงหันนี่ค่ะพี่น้อง แบบว่ามันกะตก บ่แบบ ตกลิ้นน่ะนะพี่น้องบ่ได้ว่าตกแห้งคือสมัย เดือนวันนึงหันเนาะพี่น้องเดือนกรกฎานี่ตกเบิดเดือนบ่ตก ฝนเริ่มบ่ตกช่วงกรกฎานี้วันที่28จนมาฮอดมื้อนี้นะคะ ตั้งแต่28มาจนมาฮอดมื้อนี้ก็ฝนตกกะปิดกะปล่อยตกลิ้น นะคะพี่น้องคะฝนตกลิ้นกะปิดกะปล่อย แต่ว่าหญ้าเกิดดี <laughs> ดีพี่น้อง หน้าบ้านแอนนี่หญ้าเกิดดีว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องค่ะหญ้าเกิดเร็ว แต่ว่าไปเมืองอื่นเนาะ จั่งแอดไปบ้านแถวบ้าน ทางต่างอำเภอเนี่ย ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเจ้าหว่านเอานะพี่น้องคะ หญ้าเกิดเต็มเขาเลย เขารถก็บ่เห็น เห็นแต่ดอกหญ้า เต็มเลยเนาะพี่น้อง สมัยนี้เนาะ เพิ่นก็อันเฮ็ดข้าวแบบหว่านเอานะพี่น้องคะ เพิ่นบ่ค่อยได้ดำ เห็นส่วนน้อยที่เพิ่นดำเอานะคะพี่น้องคะ แต่ว่าถ้าหว่านเอานี่ก็หญ้าหลายอีหลี พ่อแม่พี่น้องคะ มีแต่หญ้า ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องคะ ฝนตกฝนลงคือกันบ่ ตั้งแต่แลงวันที่ 1 มาจนฮอดมื้อนี้ พากันฝันได้ตัวใดไป ฝันว่าจั่งใดไป พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วรวยกะฝันตั้งแต่ต่องวด แล้วก็ฝันเห็นว่าไปเก็บเห็ดเท่านั้นล่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ฝัน ก็ฝันอยู่ก็จำบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนฝันนี่ก็จำได้อยู่เด้ ตื่นขึ้นมาได้มันก็จำบ่ได้ จะแม่นฝันว่าหยัง หั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็เลยแนวทางของเบิ่งแล้วรวยก็มีส่ำนั้นล่ะ ก็ถ้าเบิ่งฟังเบิ่งว่าสิฝันอีกบ่ในโค้งสุดท้ายหรือว่าจั่งใดนะคะ ส่วนมากแอดก็บ่ได้ฝันพร่ำเพรื่อนะ เดือนงวดหนึ่งก็สิฝันประมาณเทื่อสองเทื่อนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ที่เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องคะ เอา มื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดก็สิเว้า แอดก็เว้าให้ครบเวลาซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง เว้าให้ครบเวลา 8 นาที ตอนที่โทรไปนี่คุณตาทองสุขลาวกำลังไปเสียหญ้า โอ้ ลาวแข็งแรงอีหลีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แข็งแรงอีหลี ลาวเสียหญ้า ลาวซื้อที่ไว้ข้างๆกันนั่นล่ะ เสียหญ้า โอ้ ที่ลาวงามอยู่พี่น้อง ลาวไปเสียหญ้า แข็งแรงอีหลีคุณตา พี่น้องคะ จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับแนวทางของคุณตาทองสุขนะคะ พี่น้องคะ พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าตัวที่เน้นๆก็คือตัวที่วงกลมนะคะ พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ